ครับ ซึ่งเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการศึกษามากๆ นั่นก็คือฟินแลนด์ครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ Next Move Finland ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นัตตี้นะคะจาก Project Next Move Finland ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ขออนุญาตย้ำนะคะ บูธของเราอยู่ที่บูธ S14 ค่ะ S14 นะคะ นัตตี้นะคะเป็น founder เองนะคะของ Project Next Move Finland ค่ะ ยินดีนะคะและอยากจะต้อนรับน้องๆทุกๆ คนนะคะในประเทศไทยหรือว่าคนที่อยู่ที่นี่และสนใจไปเรียนต่อที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ ยินดีที่จะเป็นสะพานเชื่อมให้นะคะ เรามีโปรเจกต์ดีๆ ค่ะ ที่จะนำเสนอที่บูธ S14 สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้หลังจากนี้ค่ะนัตตี้นะคะจบการศึกษาตรงค่ะจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ แล้วก็เรียนทุกอย่างเป็นภาษาฟินแลนด์ตั้งแต่มัธยมต้นนะคะ สายอาชีพปตรี ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อปริญญาโทค่ะ ภาคภาษาฟินแลนด์นะคะค่ะโปรเจกต์ของเราวันนี้ค่ะ เรามีทุนเรียนฟรีนะคะ เรียนฟรีค่ะที่ประเทศฟินแลนด์ ใครรู้จักประเทศฟินแลนด์บ้างคะ รู้จักเนาะขอบคุณค่ะ อยู่แถวไหนคะฟินแลนด์ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ทุนเรียนฟรีของเรามีอยู่ 2 โปรแกรมค่ะ มัธยมปลายและสายอาชีพนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้รับการศึกษาดีๆ ระดับ World Class อย่างประเทศฟินแลนด์ค่ะทำไมถึงเลือกประเทศฟินแลนด์ใช่ไหมคะหลาย ๆ คนที่จะอยากจะไปเรียนประเทศฟินแลนด์ต้องบอกว่าจากประสบการณ์แล้วอะค่ะ เวลาเราเข้าเรียนในคลาสนะคะคลาสนะคะจะเป็นการเรียนการสอนที่อยากให้เรียนรู้และนำไปใช้ได้จริงเนาะต้องบอกว่าก็ต้องมีทฤษฎีและก็เชิงปฏิบัติควบคู่กันไปค่ะ วันนี้ค่ะทุนเรียนฟรีของโปรแกรมมัธยมปลายและสายอาชีพ เรามีเจ้าของสถาบันที่มาออกบูธเอง บินตรงมาจากประเทศฟินแลนด์ถึงสองท่าน นั่นก็คือคุณปีเตอร์แล้วก็คุณโทมัส สามารถเข้าไปสอบถามที่บูธได้เลยนะคะ อันนี้เหมาะมาก ๆ ค่ะ เพราะว่านอกจากจะเรียนฟรีแล้วมัธยมปลายหรือสายอาชีพ สามารถนะคะที่จะต่อหลังจากนั้นค่ะ เรียนฟรีปริญญาโท และปริญญาตรี รวมไปถึงค่ะ สามารถย้ายครอบครัวตามไปอยู่ที่นั่นได้เลยค่ะ และก็ต่อจากนั้นค่ะ ไม่จบเนาะสามารถร้องขอสัญชาติได้นะคะ อันนี้ต้องบอกว่านักเรียนน่าสนใจค่ะ ปัจจุบันเนี้ยค่ะ บางท่านอาจจะจบปตรีแล้ว อาจจะจบปโทแล้ว แต่ว่าจุดประสงค์อยากลองใช้ชีวิตต่างประเทศ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆ เพราะว่าค่าเรียนหรือค่าเข้าโครงการไม่ได้สูงมาก นอกเหนือจากมัธยมปลายและสายอาชีพค่ะ เรายังมีปโทปตรีนะคะ เป็นภาคภาษาอังกฤษ และทุนตัวนี้ค่ะ มอบให้กับนักเรียนทุกคน เพราะเป็นทุนของมหาวิทยาลัยนั้นๆ เองสามารถตัดสินใจได้เลย ไม่ว่าเราจะเป็นนักเรียนต่างชาตินะคะ เราก็มีสิทธิ์ได้รับทุนด้วยเช่นกันค่ะ สอบถาม scholarship ได้ทุนดีๆ ได้ที่บูธของเราค่ะ เด็กๆบางทีอยากจะไปลองดูก่อนใช่ไหมคะ ประเทศฟินแลนด์เป็นอย่างไรบ้าง สามารถไป Winter Camp และ Summer Camp กับเราได้เลยนะคะ เรายินดีต้อนรับเผื่อไปเรียนรู้ก่อนฟินแลนด์เป็นอย่างไรค่ะ การบริการของเรา full option แน่นอนค่ะ ตัวเนตตี้เองค่ะ เชี่ยวชาญแล้วก็อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ตั้งแต่เด็กทำงานแล้วก็อยู่ที่นั่นนะคะ ดังนั้นการศึกษาและการเรียนรู้การทำงานใช้ชีวิต ก็จะเชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่แล้วนะคะ บริการของเราปรึกษาฟรีนะคะ ยื่นใบสมัครติดตามผล Resident Permit ตั๋วเครื่องบิน การแปลเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานล่ามในส่วนของภาษาฟินแลนด์ค่ะ ยินดีต้อนรับเพราะบริการของเรา full option ดูแลจริงๆ พาไปเปิดบัญชีนะคะ ดูแลลงทะเบียนราษฎร แนะนำและหางานให้ แต่ว่าต้องบอกว่าการหางานให้เราไม่ได้สมัครให้เนาะ แต่ว่าเราแนะนำงานดีๆ ถ้ามีเรานำเสนออะไรให้ วันนี้ค่ะก่อนจะจบจะบอกว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่สนใจโปรแกรมมัธยมปลายสายอาชีพ มีส่วนลดค่ะ 10,000 บาทของการค่าดำเนินการเฉพาะภายในงานเท่านั้นนะคะ หรือใครสมัครออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่ว่าภายในวันนี้เท่านั้น ก่อนจะจบค่ะ อยากจะบอกว่าอยากจะโปรโมทดีๆ มีกระบอกน้ำซึ่งประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศที่ค่อนข้างบริสุทธิ์น้ำดื่มฟรีได้ดื่มจากก๊อกได้ ดังนั้นกระบอกน้ำเป็นอะไรที่ค่อนข้างไฮไลท์ของประเทศฟินแลนด์มากๆ อันนี้อยากจะแจกค่ะคำถามง่ายๆค่ะ คำถามง่ายๆนะคะ จับเก้าอี้ดีๆค่ะ ง่ายๆ ถ้านึกถึงประเทศฟินแลนด์แล้วอะค่ะ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศฟินแลนด์ นอกจากคุณลุงซันตาอะมีอะไรที่แบบเรานึกถึงฟินแลนด์บ้างคะ มีอะไรบ้างคะ คะ การศึกษาเป็นไงคะ ฝากคุณแม่ขึ้นมาด้วยค่ะ
การศึกษาแบบว่าไม่ได้เรียนหนักแบบประเทศไทยค่ะเป็นประเทศที่มีการเรียนน้อยแต่ว่าได้ผลที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขในการเรียนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ไม่ทราบว่าคุณแม่รู้ข้อมูลนี้มาก่อนล่วงหน้าแล้วหรือเปล่าคะหรือว่าเคยดูที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
เคยดูตามสถิติที่เขาจัดอันดับมาว่าที่เด็ก มีการศึกษาที่การเรียนที่มีความสุขอะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับและเป็นกูรูจริงๆนะคะถึงเรื่องฟินแลนด์ขอบคุณค่ะขอมอบกระบอกน้ำให้ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่คะขอฝากถ่ายรูปคู่นิดนึงค่ะ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ